นะครับก็เป็นภาพรวมว่า ทั้งหมดเนี่ยทั้งแปดสิบสี่แห่งของเราเนี่ยมัน หนึ่งพันสองร้อย กันไม่ได้ สองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบหก คน ผู้สมัครตำแหน่งมี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ ข้าพเจ้า นายอภินันท์จันทร์อุปละ ชื่อท่านนะครับไม่ต้องบอกชื่อผมนะ ขอแสดงเจตนา เลือกตั้งนายกเทศมนตรี ไม่ใส่ร้ายป้ายสี ไม่ซื้อสิทธิ์ซื้อเสียง ในการหาเสียง ข้าจะยอมรับผล การเลือกตั้ง ตามที่ประชาชน ได้แสดงเจตนารมณ์ ในการเลือกตั้งอย่างจริงใจ เสียงรวม โดยสันติวิธี ไม่เอาเปรียบคู่แข่งคู่ต่อสู้ จะปฏิบัติตามบทบัญญัติของกฎหมาย ก็เกินหกสิบวันแล้วก็มาทำงานท่านแถลงนโยบายกับสภาแล้วก็ทำงานไปใครมีเรื่องก็เอาประชากร ทั้งทั้งจังหวัดเราแล้วกันนะครับแสนสี่ ผู้มีสิทธินะประชากรเราแสนล้านแปดกี่คน อบจมีหนึ่ง ฉะนั้นผมภาวนาว่าพวกท่านคุณสมบัติยินดีต้อนรับ ท่านผู้สมัครทุกท่านนะครับณวันนี้ณวันเมื่อวันที่สิบสองน่าจะเป็นประโยชน์กับการทำงานการเตรียมการในรอบตอนนี้ประมาณสี่สิบวันที่ท่านจะต้อง ตรงกันตรงกันถือว่าใช้ได้สีผมเดียวกันนะครับเพราะว่าบางทีน้องๆก็เอาช่วงหัวดำไผ่เนี่ยอะไรของท่านนะครับผมเอารูปเก่าของอบจท่านก็ผ่านกระบวนการนี้เรียบร้อยแล้วนะครับจับฉลากกระบวนการ ตรวจเอกข้างหน้า หรือบางครั้งเนี่ยบางคนต้องหยุด ไปตลอดชีวิตเลยอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าอะไรนะ ฮะ เจเล้งเออเจเล้ง เจเล้งแกมากินข้าวยัง มาแล้วรับรองผลล็อตสองก็ภายในหกสิบวัน คราวนี้กฎหมายเขากำหนดมาให้ รับรองภายในหกสิบวันแน่นอน ทยอยเลยถ้าถ้าเป็นไปได้เราประสานก็ดูว่าเอามาเสิร์ฟวางนี้เลยก็ได้เนาะลองถามก็ไปแล้วทีนี้ มาดูภาพของ ผู้ หน่วยทั้งหมดนะครับเทศบาลนครจะเยอะหน่อย